This is Rajadamnern.
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ
เอาละครับ นี่ฮะเกิดมา มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าครับคู่นี้ครับใช่ครับ นี่ฮะ โทมัสนะครับจากประเทศฝรั่งเศสครับนี่ครับเจอน่ารักครับวันนี้จะน่ารักหรือเปล่าครับโอ้โหแม่เปิดมาน่ารักเลยทีเดียวครับดูครับอาวุธของเขานี่ครับแหม อาวุธนี่ไม่น่ารักเท่าไหร่ครับโทมัสบอกครับ
ชื่อน่ารักแต่อาวุธน่ากลัวแหละครับนักชกจากภูเก็ตรายนี้ครับ อ่ะ โทมัสขยับครับโทมัสนี่ซ้อมอยู่วินัม Muay Thai ครับพัทยาครับอ้าวโอ้โหบวกกันแล้ว น่ารักนี่อาวุธเด็ดอาวุธลับของเขาคือศอกซ้ายครับแม่หัวชนกันแตกหรือเปล่าครับน่ารักเช็ดหัวไปทีครับแชมป์
เช็คทั้งคู่ครับแต่ดูแล้วเช็คแล้วยังเหนียวทั้งคู่ครับ ไปกันต่อครับ กรรมการธงชัยจ้องอยู่แล้วครับถ้าเกิดมีบาดแผลครับอันตรายเดี๋ยวไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีทีมแพทย์คอยดูแลเป็นอย่างดีครับโอ้โห
โอ้
โอ้ศอกครับ
โอ้โหหน้าสั่น
แม่ต้องบอกว่าจังหวะนี้สวยงามจริงๆครับนี่ครับ
โคตรโหด ปังเอา
แม่แกมีลูกหลอกมี footwork ครับกระโดดเข้าไปแล้วฟันเลยครับแม่โทมัสไม่ทันตั้งตัวเลยครับแต่ดูครับสภาพร่างกายนี้ถือว่าดีครับเพราะว่าโดนแล้วยังชกต่อยังมีสติในการต่อยอยู่ครับดูครับ
โอ้โห ทั้งอองตัวทั้งแชมป์นะระวังท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทาง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามจะไม่พอใจนะครับเพราะน่ารักนี่ไม่น่ารักเอาซะเลยครับตอนนี้ครับโอ้โห
โอ้แล้วโทมัสนี่ครับ
ชกได้ดุอุ้ยแตกทั้งคู่โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
สับฟันโอ้โหหล่นไหมละเลงเลือดครับเลือดขึ้นหน้าทั้งคู่แล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหหัวทิ่มไปเลย ศอกซ้ายครับทีเด็ด
โอ้นี่ครับโดนศอกเข้าไปครับ อ่านี่ครับหน้าปูดออกมาเลยครับ
โอ้โห พยายามจะเรียกสติครับ
แต่นี่แตกครับน่ารักครับ
แม่ อย่างที่บอกครับน่ากลัวครับโอ้โหดูศอกดูศอกครับ
รอดไม่รอดเอา
โอ้โห
นาทีสุดท้าย โอ้โทมัสนี่สู้ดีเหลือเกินครับอองตวน
แม่ต้องบอกว่าศอกของน่ารักนี่ไม่น่ารักจริงๆครับน่ากลัวเหลือเกินครับโอ้โหแล้วดูครับมีเหลี่ยมหักล้มไปทีหนึ่ง
เอาละครับวิกฤตครับโทมัส น่ารักพยายามจะปิดเกมครับศอกซ้ายมาเรื่อยๆศอกขวามาอีกแล้วจบเกมครับจบไหมนับที่สองครับยังสู้อยู่โทมัสโอ้โหหัวใจแม่เจ้าตัวพยายามจะลุกแต่ว่ากรรมการโบกมือยุติแล้วครับ
เรียบร้อย
โอ้นี่ครับจบครับโหดจริงๆครับทางด้านน่ารักครับ ศอกถือว่าเป็นทีเด็ดครับแล้วก็วันนี้นี่สังเวยเลือดนิดหนึ่งครับโอ้นี่ครับอาจจะหน้าตาไม่ได้สดใสเท่าไหร่เพราะว่าหน้าได้เปื้อนเลือดครับอ่า
ดูภาพช้าครับใช้เวลาไปสองนาทีสิบหกวินาทีเท่านั้นเองครับอ่ะดูครับจังหวะเนี่ยครับโทมัสพยายามจะไล่แขนแต่ว่าโดนซ้ายครับศอกแล้วก็นี่ครับโอ้โห
โอ้
โอ้อันตรายครับอีกทีครับ ดูอีกมุมครับสับศอกแล้วก็งัดเข้าไปครับนี่ครับ สับศอกซ้ายแล้วก็งัดขวาอีกทีครับ
นี่แหละ นี่ความ
นี่ฮะ
ร้ายกาจของศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ครับสับศอกโอ้โหโหนก้แก้ม
โอ แหมต้องบอกว่าในช็อตสุดท้ายนี้นักมวยบอกไหวแต่กรรมการบอกไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ครับ
เน้นๆทุกดอกเลยครับ
นี่ฮะอย่างที่บอกครับว่าชื่อน่ารักแต่อาวุธน่ากลัวเหลือเกินครับ
After two minutes and sixteen seconds of round two, we have a winner by way of technical knockout, red corner Narak สจโตปราจีน
เก็บชัยชนะได้อย่างสวยสดงดงามครับกับการ